เจริญในธรรม วันนี้ตรงกับวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นวันปีใหม่ แก่นธรรมในวันนี้คือต้นกำเนิดและธรรมชาติที่แท้จริงของจิต สู่ความเข้าใจที่ปลดเปลื้องพันธนาการแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ผู้ที่ศึกษาธรรมะมาตลอดชีวิตไม่เคยเข้าถึงความสิ้นทุกข์อย่างแท้จริง เพราะเอาตัวเอาตนไปปฏิบัติ มีเราไปรักษาศีล มีเราไปให้ทาน มีเราไปนั่งสมาธิ มีเราไปแสวงหาบุญ จุดเริ่มต้นเช่นนี้เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิความเห็นผิด คือการเห็นว่าสิ่งที่ไม่มีตัวตนนั้นมีตัวตน การปฏิบัติที่ตั้งอยู่บนฐานของตัวเราจึงเป็นเหมือนการเดินวนอยู่ในสังสารวัฏไม่รู้จบ ขันธ์ห้าเป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เพราะอวิชชาความไม่รู้ จิตจึงหลงยึดถือกายนี้ว่าเป็นเรา ธรรมะไม่ได้อยู่ในป่าแต่อยู่ที่จิตของเรานี่เอง
ผู้คนจำนวนมากมักแสวงหาธรรมะในที่สงบ เช่น ในป่า
แต่ความสงบไม่ใช่แก่นแท้ของศาสนา พุทธศาสนาเป็นเรื่องของจิตโดยตรง จิตที่ขาดปัญญาไม่รู้จักธรรมชาติที่แท้จริงของตนเอง ดังนั้นการเดินทางที่แท้จริงไม่ใช่การเดินทางเข้าไปในป่า แต่คือการเดินทางเข้ามาสำรวจจิตของเราในขณะปัจจุบัน ต้นกำเนิดและธาตุแท้ของจิตคือความว่างเปล่าที่ใสบริสุทธิ์หรือต้นธาตุ จิตนี้ใสยิ่งกว่าใส ไม่เกิดไม่ดับ ไม่ไปไม่มา ไม่มีรูปสันฐาน ไม่มืดไม่สว่าง ไม่มีบุญบาปดีชั่ว ลองนึกภาพความว่างเปล่าที่ใสบริสุทธิ์ที่อยู่ตรงหน้าเรา นี่คือสภาวะดั้งเดิมของจิต จิตเป็นเนื้อเดียวกับความว่างเปล่าอันไร้ขอบเขตของอนันตจักรวาล จิตตสังขารพายุที่เกิดขึ้นในความว่าง อุปมาเหมือนอากาศในความว่าง ความว่างเปล่าที่ใสบริสุทธิ์คือจิตหรือต้นธาตุ อากาศที่อยู่ในความว่างคืออาการรับรู้ ลมพายุ ฟ้าผ่า ฟ้าร้อง คือจิตตสังขาร คือความคิด อารมณ์ เสียง ภาพ แม้ลมพายุจะรุนแรงเพียงใด หรือจะเกิดอะไรขึ้นในอากาศ มันไม่สามารถทำอะไรความว่างได้เลย ความว่างยังคงเป็นความว่างไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลย เช่นเดียวกัน ความคิด อารมณ์ โกรธ สุข ทุกข์ หรือความรู้สึกต่างๆ เป็นเพียงอาการที่เกิดขึ้นและดับไปในจิต ไม่สามารถแตะต้องหรือเปลี่ยนแปลงธาตุแท้ที่ว่างและบริสุทธิ์ของจิตได้เลย กับดักอวิชชา เมื่อเครื่องมือที่สร้างขึ้นกลายเป็นกรงขัง เพราะความไม่รู้อวิชชา จิตจึงสร้างเครื่องมือขึ้นมาเพื่อเรียนรู้โลก สิ่งนั้นเรียกว่านามธรรมหรือจิตตสังขาร คือเสียง ภาพ อารมณ์ อาการรับรู้ เป้าหมายดั้งเดิมคือสร้างขึ้นมาเพื่อเรียนรู้ตัวเอง แต่กลับกลายเป็นการหลงไปเรียนรู้สิ่งภายนอก โศกนาฏกรรมคือ หลังจากสร้างเครื่องมือขึ้นมาแล้ว จิตหรือต้นธาตุกลับหลงลืมตัวเอง แล้วเข้าไปยึดถือและเป็นอันเดียวกับเครื่องมือนั้น จิตที่ใสบริสุทธิ์กลับหลงเชื่อว่าตัวเองคือความคิด หลงเชื่อว่าตัวเองคือความโกรธ หลงเชื่อว่าตัวเองคือความสุข จากผู้สร้างกลายเป็นทาสของสิ่งที่ตนสร้างขึ้น อนัตตา กุญแจแห่งอิสรภาพคือการเห็นว่าทุกสิ่งไม่มีเจ้าของ พระพุทธเจ้าพยายามชี้บอกความจริงว่า ขันธ์ห้า รูปธรรมและนามธรรมเป็นอนัตตา อนัตตาแปลว่ามันไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของเรา และที่สำคัญคือมันไม่มีเจ้าของ เสียงที่กำลังพูดอยู่นี้มีใครเป็นเจ้าของหรือไม่ มันเกิดขึ้นแล้วก็หายไป ความคิดที่นึกขึ้นมามีใครเป็นเจ้าของหรือไม่ มันผุดขึ้นแล้วก็หายไป อารมณ์ที่ปรากฏคือสุข ทุกข์ เฉยๆ มีใครเป็นเจ้าของหรือไม่ มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยแล้วก็หายไป นี่คือความจริงที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ตลอดเวลา ธรรมในธรรม เพียงเฝ้าดูโดยไม่ต้องเข้าไปเป็น การปฏิบัติที่แท้จริงคือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการพาจิตให้ตื่นรู้และเห็นธรรมในธรรม เห็นธรรมในธรรม คือการเห็นความเป็นอนัตตา ความไม่มีเจ้าของ ในสภาวะธรรมที่กำลังปรุงแต่งและเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา หน้าที่ของเราคือรู้และเห็น เห็นว่าเสียงมันก็พูดของมันไปตามธรรมชาติ เห็นว่าความคิดมันก็นึกของมันไปตามธรรมชาติ เห็นว่าอารมณ์มันก็เกิดขึ้นของมันไปตามธรรมชาติ เพียงแค่เฝ้าดูธรรมชาติเหล่านี้ทำงานไป โดยไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ต้องไปยึดว่าเป็นเราที่คิด หรือเราที่รู้สึก คำถามสำคัญที่ต้องถามตัวเองเสมอคือ ในกระบวนการนี้เราอยู่ตรงไหน เมื่อผู้ดูหายไป เหลือเพียงธรรมชาติที่บริสุทธิ์ เมื่อเราเฝ้าดูความเป็นอนัตตาของนามธรรมไปเรื่อยๆ จนจิตยอมรับความจริง จิตหรือต้นธาตุจะหลุดออกจากการยึดเกาะนามธรรม คือความคิด อารมณ์ การรับรู้ ความรู้สึกว่ามีเราผู้ดูหรือเราผู้รู้จะสลายไป สิ่งที่เหลืออยู่คือความว่างที่รู้ คือปัญญา ที่เห็นว่าทุกอย่างเป็นเพียงกระบวนการทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นและดับไปเอง จิตตระหนักรู้ว่าเราไม่เคยเป็นมนุษย์ เราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้เลย เราคือธาตุว่างใสบริสุทธิ์มาโดยตลอด นี่คือสภาวะแห่งอิสรภาพที่แท้จริง จากหยดน้ำคืนสู่มหาสมุทร ดวงจิตของเราแต่ละดวงก็เปรียบเสมือนน้ำหนึ่งแก้วที่ถูกตักออกมาจากมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ เราถูกกักขังอยู่ในภาชนะคือร่างกายและความเป็นตัวตน และหลงลืมว่าแท้จริงแล้วเรามาจากไหน เมื่อใดที่เราเห็นความจริงของอนัตตาและปล่อยวางการยึดถือทั้งหมด ก็เปรียบเสมือนการเทน้ำในแก้วคืนสู่มหาสมุทร จิตของเราจะกลับคืนสู่ธรรมธาตุดั้งเดิม กลืนเป็นหนึ่งเดียวกับความว่างอันไร้ขอบเขต ไม่ต้องกลับมาถูกกักขังอีกต่อไป สรุปแก่นธรรมในสามข้อ ข้อหนึ่ง เหตุแห่งทุกข์คือการหลงยึดตัวตนที่ไม่มีอยู่จริง การปฏิบัติที่ตั้งต้นว่ามีเราเป็นผู้ทำคือมิจฉาทิฏฐิ ทำให้เวียนว่ายในสังสารวัฏไม่รู้จบ ข้อสอง จิตแท้คือความว่างอันบริสุทธิ์ ไม่ใช่ความคิดหรืออารมณ์ ความคิด ความรู้สึก อารมณ์ เป็นเพียงจิตตสังขาร เหมือนพายุที่เกิดขึ้นในความว่าง แต่ไม่สามารถทำอะไรความว่างได้เลย ข้อสาม อิสรภาพเกิดจากการเห็นความเป็นอนัตตาของทุกสิ่ง เพียงเฝ้าดูปรากฏการณ์ทั้งหลายตามความเป็นจริงว่ามันเกิดขึ้นและดับเองโดยไม่มีเจ้าของ เมื่อนั้นจิตเป็นอิสระ ตั้งสัจจะอธิษฐานสู่ชาติสุดท้ายแห่งการเกิด ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ ให้ตั้งสัจจะด้วยใจที่เป็นใหญ่เป็นประธาน ขอน้อมกราบพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นพยาน นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ลูกจะตื่นรู้อยู่ภายใน จะเห็นความคิด ความนึก อารมณ์ และอาการรับรู้ทั้งหลายเป็นเพียงธรรมชาติ จะไม่โง่ยึดถือสิ่งเหล่านี้อีกต่อไป ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เมื่อรู้แจ้งในธรรมแล้ว ลูกจะบอกสอนผู้อื่นให้ตื่นรู้ เพื่อให้พวกเขาไม่หลงยึดในความคิดและอารมณ์ อันเป็นเหตุแห่งทุกข์ และเวียนว่ายตายเกิด จะประกาศองค์ความรู้นี้ให้แผ่ไปทั่วอนันตจักรวาล ให้ดวงจิตทั้งหลายจงปล่อยวางนามธรรม อันเป็นทุกข์และการเกิดไม่รู้จบสิ้น ตื่นรู้สู่ความจริงแท้ ธรรมะคือความจริงที่แสดงตัวอยู่ตลอดเวลาในทุกขณะจิต การเดินทางสู่ความพ้นทุกข์ เริ่มต้นจากการหันกลับมารู้และเห็นธรรมชาติที่แท้จริงของจิตในปัจจุบันขณะ ท่านที่สนใจธรรมะเพื่อการตื่นรู้ ดูจิต พ้นทุกข์ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอทปัญญานาย